ก็สวัสดีนะครับ วันนี้สวนล่ำซำศุภโชคนะครับ มาแต่งฟอร์มไม้นะครับ วันนี้ อากาศเย็นๆ ล่ำซำต้นนี้นะครับ2 นิ้วนะครับ2 นิ้ว2 นิ้วอ้วนสูง3 เมตร 50โดยประมาณนะครับ สวยกำลังสวยนะครับ เนื่องจาก ช่วง ลมหนาวเขาจะผลัดใบนะครับ ใบแก่ร่วงแล้วก็ ใบอ่อนก็เริ่ม ทยอย ออกมานะครับช่วงนี้เวลา4 โมงกับจะ5 โมงนะครับ ก็ 17 นาฬิกานะครับ 5 โมงเย็น ฟอร์มสวยๆแน่นๆนะครับ เราก็พยายามจะแต่งนะครับให้ เข้าทรงนะครับ เราก็เปิดน้ำไปด้วยนะครับ ทุกวันนะครับตอนนี้อยู่ในช่วง ตัดแต่งฟอร์มนะครับ ให้เขา พุ่มหนาขึ้นนะครับ โดยประมาณนะครับ พระอาทิตย์ก็กำลังจะลงนะครับ สวยงามนะครับบรรยากาศ สวนนี้ปลูกล่ำซำแล้วก็ยัง ปลูกต้นเศรษฐีเงินหนุนนะครับ ล่ำซำแล้วก็ต้องมีเศรษฐีเงินหนุนด้วยนะครับนี่คือเศรษฐีเงินหนุน ก็มี3 เมตรบ้างนะครับ4 เมตรบ้างนะครับไม้2 นิ้วอ้วนนะครับ2 นิ้วอ้วน3 นิ้วนะครับ อันนี้เพิ่งแต่งไปเมื่อเช้านั้นนะครับ รอให้เขาใบเต็มกว่านี้อีกนิดนึง เพิ่งแต่งเมื่อเช้านี้เองนะครับ ตัวนี้3 นิ้วนะครับ3 นิ้ว3 เมตรถึง4 เมตรนะครับตัวนี้3 นิ้วนะ3 นิ้ว3 นิ้วอ้วนนะครับฟอร์มก็ เพิ่งแต่งเมื่อเช้าเหมือนกันนะครับรอให้ใบเขาเต็มแน่นกว่านี้นะครับจะสวยงามมากเลย พอเขาเริ่มผลัดใบแก่นะครับเขาก็จะเริ่ม แทงยอดเขียวๆนะครับ กำลังจะแทงอันนี้ยังแทงไม่หมดนะครับกำลัง ตามฤดูกาลของเขานะครับกำลังแทงยอดมานะครับ นี่นะครับกำลังแทงยอดมานะครับ เขียว กำลังแซมนะครับกำลังแซมเขียวมาหน่อยเห็นไหม สวย สวยสวยกำลังจะสวยครับกำลังจะสวย เดี๋ยวเต็มกว่านี้จะสวยครับมันจะแน่น กำลังแทงมานะครับ สำหรับชุดนี้ก็ล้อมแล้วนะครับ นี่ใบแก่อยู่นะครับ ล้อมแล้ว กำลังแทงยอดอ่อนนะครับนี่เห็นไหม ช่วงนี้มันหนาวครับลมหนาวมาก ล่ำซำโดนลมไม่ได้หรอกครับใบเหลือง ใบจะเหลืองอย่างนี้นะครับ แล้วเขาก็จะทิ้งใบนะครับพอทิ้งใบเขาก็จะ แทงยอดอ่อนๆเขียวๆมาอย่างนี้นะครับนี่ ให้เห็นกำลังนะ ถ้าก็เต็มเขาแน่นครับ ล่ำซำ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ใครสนใจนะครับก็ทักเฟซมาก็ได้ครับ เฟซศุภโชค พันธุ์ไม้นะครับร้านศุภโชค พันธุ์ไม้ถ้าเป็นเพจก็สวนล่ำซำศุภโชคนะครับ หรือใน YouTube ก็สวนล่ำซำศุภโชคหรือศุภโชคเกษตรปลายแถวนั่นแหละครับ คลิปนี้สวัสดีครับ